ดูพระง่ายๆสไตล์พจน์ท่าพระจันทร์ครั้งที่ 147 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้เนี่ยเช่ามาพูดง่ายเลยว่าวันก่อนเช่ามาเนี่ยหลายชิ้นนะครับในราคาหลักล้าน เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันไหนที่สงสัยผมเน้นนิดนึงที่กลับกล้องเพราะว่าเน้นนิดนึงเพราะว่า เวลาที่เราเองเนี่ยไม่เข้าใจถามเข้ามาในเม้นต์นะครับถามได้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านทัน ผมจะพยายามตอบให้สิ่งที่สำคัญนะครับ คืออยากให้เข้าใจจริง ๆ ว่าพระราคาหลักล้านซื้อขายกันจริง ๆ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมือกันได้จริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับวันอันนี้เป็นวัดระฆังแบบจ๋าๆเลย ไม่มีคือคนที่ดูเป็นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครดูพระองค์นี้ไม่ใช่วัดระฆัง เป็นวัดระฆังอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ศึกษาไว้เผื่อคนแถวบ้านมีครับ ถูกต้องครับพี่ครับ เพราะว่าใครที่ดูไม่เป็น ใครที่ไม่ฝึกไว้ ไม่เป็นไร เจอพระที่ไหนนึกถึงผมแนะนำมานะครับนำเข้ามาให้ดูหารายได้ได้แน่นอน ใครที่เข้ามาแล้ว นี่นะครับ ตัดผมเองเหรอครับ ตัดผมเองลองดูแล้วครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเบี้ยวไปข้าง แหว่งไปข้าง <laughs> ลองมา2 รอบแล้ว ตัดแล้วมันเล็งไม่ได้ครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเมีย สวัสดีครับยัง <laughs> อ้าวมาดูพระต่อนะครับ ดูพระต่อ อันนี้แกะออกจากตลับแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้ให้ดูสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่เกนี่ไม่มีใครไปจับเขาบ้างเลย เมื่อไหร่มันจะหมดไปครับ พวกที่ทำเก ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอยู่คู่กันครับ พระแท้กับพระเก๊มันอยู่คู่กัน <laughs> มันไม่ต้องไปไหนครับ เชื่อผมนะครับ อยู่อย่างนี้เลยแหละนะครับ แต่ว่าภูมิคุ้มกันเราต้องทำนะครับ ภูมิคุ้มกันเราต้องทำ ทุกวันนี้เช่าพระเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้นิ่งๆหน่อย ทุกวันนี้เช่าพระเนี่ย เวลาที่เราเช่าเนี่ย เวลาที่เราจ่ายเงินน่ะ เห็นผมจ่ายเงินเนี่ย อาจจะจ่ายง่ายนะ ซื้อปุ๊บจ่ายปั๊บ ดูปุ๊บจ่ายปั๊บ แต่เวลาที่เราขายออกไปเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ถึงเซียนจะซื้อผมเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ย เวลาพระหลักๆเนี่ย ก็ต้องรับประกันให้เขาด้วยนะ บางที ความไม่เข้าใจเกิดขึ้น มีคนบอกว่าดูยาก ก็มาคืนเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับ สปิริตของการทำงานเนี่ย ผมเองเนี่ย บางครั้ง ซื้อมาองค์แพงๆนะขายไปอาจจะมีกำไรอยู่บ้างนะครับบางทีโดนคืนกลับมาเราก็ต้องเอาเงินคืนเขานะครับถ้าเขาไม่สบายใจแต่ให้ผมเช่าไม่ต้องรับประกันให้ผมจ่ายเงินแล้วใช้เงินได้เลยนะครับ เอามาวันนี้วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมชัดเจนแจ๋วแหววปึกปักนะครับพระองค์นี้มีซ่อมเพราะถ้าเกิดพระองค์นี้ไม่ซ่อมนะครับองค์หนึ่งถ้าสวยผมเช่าราคาหลัก10 ล้านนะครับตามสภาพถ้าสวยคือต้องสวยจริงนะครับคือแขนฐานทุกอย่างสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมองค์นี้มีซ่อมเก่ามาคือมีการ หักโบราณแล้วก็ซ่อมโบราณมาดูให้ดีนะครับดูให้ดีสิ่งที่สำคัญเห็นไหมครับใครที่บางครั้งอาจจะไม่ค่อยได้ซื้อหนังสือหรือว่าไม่ค่อยมีภาพแคปรูปนี้ไว้นะครับนะแคปรูปนี้ไว้เพราะว่าวัดระฆังองค์นี้เป็นวัดระฆังองค์ที่ผมใช้คำว่าดูง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพลิกหลังให้ดูอีกทีนึงแคปรูปไว้เชื่อผมนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับอย่างเดียวที่ขอคือนะครับ อย่าเอาไปหลอกใครนะครับบางคนแคปรูปปุ๊บแล้วก็ไปหลอกขายคนอื่นให้โอนเงินกันบางคนก็แหม นะทุจริตเขาเรียกอะไรไม่ได้ทุจริตเขาเรียกว่าไปโกงเงินเขาอะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเยอะเลยนะครับส่งเข้ามาให้ผมก็มีบางที เอาพระผมส่งให้ผมเองผมก็งงเหมือนกันดูพิมพ์ให้ดีนะครับพิมพ์เนี่ยผมบอกให้เมื่อไหร่ที่เป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับผมเนี่ย จำเลยคือ ซุ้มเนี่ยเขาจะอ้วนโตนะครับซุ้มเนี่ยเขาจะอ้วนโตไปดูนะครับส่วนใหญ่นะครับอ้วนโตหมดเลยแต่มุมแป้ว มุมตรงนี้มักจะแป้วเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูผมจะดูเลยเนี่ย ซุ้มเขาจะอ้วนเลยนะครับ อ๋อได้ครับยินดีครับนะเห็นไหมครับอ้วน อ้วนกลมเขาเรียกว่าหวายผ่าซีกนะครับนี่แหละคือคำว่าหวายผ่าซีกนะครับคืออ้วนกลมลึกนะครับเห็นไหมอ้วนเลยกลมนะครับสิ่งที่สำคัญจากนั้นไม่ใช่ว่าเราดู อันนี้ สรีระของพิมพ์เนี่ยผมบอกให้ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไม้บรรทัดวัดให้อีกทีหนึ่งนะแต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรคือสวดทรงนะครับแขนขาฐานเส้นต่างๆลำตัวความสูงมันจะต้อง balance กัน นะครับ balance คืออะไรคือเป็นพิมพ์นี้นะครับลักษณะของหูของแขนของตัวของขามันจะต้อง balance กันคืออยู่ในสัดส่วนที่โอเคแต่บางองค์ ซุ้มกระโดดออกมากว้างอีกนะครับหรือว่า ต้อ ต้อลงไปโดยที่อาจจะตัดแคบเป็นไปได้แต่ถ้าเกิด ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรพิมพ์ผิดนะครับไม่ใช่จากธรรมชาติไม่ได้เด็ดขาดพิมพ์ทรงเป็นเรื่องสำคัญนะครับบางทีถ้าย่นลงมาพระเปียกๆย่นลงมาเป็นไปได้วันนี้ผมจะคุยเยอะหน่อยนะเพราะว่าจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ย่นลงมาได้บ้างแต่สิ่งที่สำคัญคือสวดทรงต้องได้เห็นไหมครับฐานเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูแล้วนะครับนะ เน้นเลยนะครับเน้นเลยนะครับได้เลยครับขอชัดๆเดี๋ยวชัดแบบสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวชัดแบบสุดๆเลย เวลาที่เราดูเนี่ยนะครับเวลาที่เราดู เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาให้ชัด เวลาที่เราดูนะครับ พระเนี่ยบางคนที่เราดูแล้วนะครับเอ๊ะ ลักษณะขององค์พระเนี่ย ทำไมความลึกความตื้นเนี่ยเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ พระเนี่ยเวลาที่เราดูธรรมชาติแบบนี้นะครับพิมพ์เนี่ยเห็นไหมเส้นเนี่ยเขาเป็นลูกแขนเลยนะครับเป็นลูกเห็นไหมครับเป็นลูกแขนอ้วนๆเลย นะครับพระเนี่ยเวลาที่เราดู ความลึกเห็นไหมครับลูกแขนพวกนี้สำคัญมาก เห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะ ลูกขา เห็นไหมครับสัดส่วนพวกนี้สำคัญพิมพ์เราต้องเป๊ะก่อนถ้าพิมพ์เราเป๊ะเราจะทำอะไรก็ง่ายนะครับ ฐานจำไว้นะครับจะต้องลึกคมโดยเฉพาะพระที่สวยๆต้องลึกคมนะครับ เห็นไหมซอกเห็นไหมครับ ดูซอก พระองค์นี้ผ่านการใช้มาเยอะนะครับถ้าพระที่ไม่ค่อยได้ผ่านการใช้เลยลึกกว่านี้อีกนะเพราะว่าบริเวณหน้าสัมผัสเนี่ยเขาไม่สึกนะครับเห็นไหมครับลึกเลย ลึกเลยลึกมากๆเห็นไหมครับเป็นแท่งเลย มานะครับ จำไว้ให้ดีอีกจุดหนึ่งคือหน้าสัมผัสของฐานชั้นที่สอง เนี่ย จะเป็น taper ขึ้นไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาเรียกอะไร slope ขึ้นไปแบบที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะครับอาจจะดูแล้วไม่ค่อยให้ความสำคัญแต่เวลาที่ดูแล้วเนี่ยมิติมันมีเพราะว่าเห็นไหมครับเห็นไหม ขึ้นไปแบบนี้เลย นะครับอันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากๆนะอ่ะองค์นี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่า เวลาที่เราดูแล้วเนี่ยจุดสัมผัสทุกจุดที่เราเข้าใจแล้วเนี่ยว่าพิมพ์ลักษณะการดูส่วนตัวของผมเนี่ยเป็นแบบนี้สิ่งที่สำคัญต่อไปคือเวลาที่เขาผลิตเนี่ยเขาทำเนี่ยผมบอกได้เลยว่า กดพิมพ์เนี่ยด้านข้างเส้นแบ่งพิมพ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับอันนี้คือสุดขอบของการกดพิมพ์นะครับพิมพ์เนี่ยเขามีสุดแค่นี้เพราะฉะนั้นพระวัดระฆังหรือบางขุนพรหมเนี่ยส่วนใหญ่ต้องมีตัดทุกองค์นะครับเพราะว่าเนื้อเขาจะเกินออกไปจากขอบที่กด แล้วก็ตัดนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ดูเนี่ยทุกจุดมันเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับทุกจุดเป็นเรื่องสำคัญมากๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับคือการตัดเนี่ยด้านข้างเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับแป๊บนึงนะ กดพิมพ์นะครับพิมพ์โอเคแล้วกดพิมพ์นะครับกดด้านหลังอาจจะใช้วัสดุต่างๆมากดเดี๋ยวผมให้ดูนะครับพอกดเสร็จปีกของเนื้อยื่นออกมา จากนั้นเราก็ตัด นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยนะครับเวลาที่เราดูด้านหลังเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดการกดวัสดุต่างๆเราจะเห็นแต่เมื่อไหร่ใช้สึกมาลื่นมาเนี่ยเราต้องดูเนื้อละ นะแต่ถ้าเราดูด้านข้างมันยังมีรอยตัดอยู่ถ้าองค์นั้นไม่ได้ฝนนะครับเห็นรอยคูดไหมครับ รอยคูดเกิดจากอะไรเห็นไหมครับอันนี้คือเนื้อของสมเด็จวัดระฆังจ๋าๆนะครับนี่คือรอยครูดนะครับเนี่ยมันเป็นรอยครูดครูดเพราะอะไรดูให้ดีนะครับคูดเพราะว่าเนื้อเนี่ยเขาเรียกเนื้อตุบตับ อันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเนื้อตุบตับจริงๆมันเป็นเนื้อตุบตับนะด้านข้างเนี่ยมันต้องมีคูดเพราะว่ามวลสารเยอะเวลาตัดเนี่ยมันติดใบมีดไปนะครับติดใบมีดบางคนบอกตัดบางคนบอกมีดผมเอาบอกว่ามีดก็แล้วกันเอาที่มีของมีคมนี่แหละนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นมวลสาร นี่ เห็นไหมครับเนี่ยรอยคูดพวกนี้ก็เหมือนเหรียญที่ตัดฉีกนี่แหละเห็นไหมครับเนี่ยรอยคูดพวกนี้เห็นไหมบางทีมีกรวดมันก็ครูดไปครูดไปนะครับอันนี้คือเนื้อตุ๊บตับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูนะครับด้านข้างเนี่ยเอานี่ชัดเจนเลยนี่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 เห็นไหมครับนี่คูดไปอย่างนี้เห็นไหมคูดไปปันเห็นไหม สำคัญมากเลยนี่คือเนื้อที่คูดไปดูให้ดีครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เห็นไหม เจ้ากรวดพวกนี้มันทำให้วิ่งไปตามแนววิ่งออกไปตามแนวเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครูดครูดเห็นไหมทำให้เราเห็นถึงอะไร มวลสารข้างใน จากนี้เราจะดูอะไรดูมวลสารสิครับมวลสารเนื้อตุ๊บตับ วัดระฆังจ๋าๆดูยังไงนะครับ ดูให้ดี มวลสารองค์นี้ใครดูแล้วผมบอกให้สุดคุ้มนะครับเพราะอะไรเพราะเนื้อมวลสารเยอะมากดูก้อนนะครับนี่ เห็นไหมครับดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ดนะครับทั้งดำนะครับเห็นไหมทั้งผงแล้วเนื้อเนี่ยเขาจัดมากปึกปักเห็นไหมครับเม็ดผงเล็กๆเต็มเลยแต่องค์นี้พิเศษตรงไหนรู้ไหม ผมบอกได้เลยว่าน้อยองค์ส่วนใหญ่ผมจะเจอพิมพ์ฐานแซมด้วยคืออะไรรู้ไหมครับนะครับ ดูให้ดีนะครับ องค์นี้เนี่ย นี่ บางองค์เนี่ยมีจีวรนะผมบอกให้จีวรพระเนี่ยแต่องค์นี้เนี่ยที่ดูเนี่ยอันนี้คือ อะไรผมฟัง คือที่ผมดูคือข้าวเปลือกตำ นะครับคือเปลือกของข้าวเปลือกเก่าแห้งเลยนะครับนะมีอยู่ในนี้ด้วยบางองค์ผมก็เจอก็มีบางองค์เจอจีวรก็มีนะครับสิ่งที่สำคัญจากนี้คืออะไร เห็นเม็ดผงพวกนี้ไหมครับเม็ดบลุกกุ๊กเลยบึกบักเลยเห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหม แน่นเลยองค์นี้แน่นจริงๆนะครับเนื้อนี่ใช้มาแบบปึ๊กปักเลยนะครับเห็นไหมพวกนี้จะต้องมีเพราะสำคัญมากเห็นไหมครับ มา เห็นไหมครับบริเวณขาเนี่ยเนื้อเป็นไตๆเลยเห็นไหมแห้งเป็นไตๆเลยนี่ดูนะครับเห็นไหม เห็นไหมเม็ดเห็นไหมครับเม็ดองค์ไหนมีเม็ดผงเยอะๆผมบอกให้เลยดีเพราะว่าองค์นั้นเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเม็ดผงเยอะๆเนี่ยมันตุ๊บตับเห็นไหมครับดูนะมีหินด้วยหินหิน หิน หินเจอแล้ว นี่หิน หิน นี่ หิน นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมหินต้องเป็นสีนี้ด้วย ต้องเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะ เป็นมวลสารที่เพิ่มความเข้าใจของเรา เวลาที่เราดูหินนี่หิน นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับต้องมีอ่ะคือของมันต้องมีอ่ะเห็นไหมครับนี่เห็นไหมตุบตับปึ๊กบักเห็นไหม คุณอาเนี่ยเจ้าของพระบอกผมบอกว่า พจน์เอาไปไลฟ์ให้คนอื่นเขาดูด้วยนะ เพราะว่าจะได้ประโยชน์คุณพ่อเขาเก็บมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าคือทั้งชีวิตน่ะจนท่านเสียไปนะครับ ผมรับปากนะครับองค์ไหนที่ผมบอกไลฟ์ผมเก็บไว้ไลฟ์นะครับ ดูเม็ดแดงนะครับอันนี้เห็นชัดเลยเบลเลอร์เลยนะครับอันนี้คือเนื้อตุบตับเห็นไหมครับ เห็นไหมกรวดก็มีหินก็มีเม็ดดำเม็ดแดงครบหมดเลย พิมพ์ก็ถูกตัดก็ดี ตุบตับทุกอย่าง ได้อย่างเดียว ได้เงิน เห็นไหมครับทุกจุดเลย เห็นไหมนี่ก้านธูปเห็นไหมครับเม็ดดำๆเห็นไหม เห็นไหมครับ รุ่นนี้สร้างกี่องค์โอ้อันนี้ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่ทราบจริงๆเพราะต่อไปมันก็อาจจะโกหกได้ผมไม่ทราบจริงๆครับว่ารุ่นนี้สร้างกี่องค์ แต่ผมรู้ว่า เวลาที่เจอเนี่ย ส่วนใหญ่ ก็จ่ายเป็นหลักล้านนะครับนี่ดูนะครับเห็นไหมเม็ด อยากให้ดูนานๆนะครับเพราะว่าเราจะได้ความรู้ไปพร้อมๆกันเชื่อผมครับว่าแนวทางนี้ไม่ผิดเพี้ยนนะครับแนวทางนี้ซื้อขายได้จริงนะครับผมอยากให้วงการพระเนี่ยเป็นวงการที่คนเข้าใจกันจริงๆแล้วก็ซื้อขายกันได้จริงๆแบบไม่อุปโลกคนซื้อก็ happy คนขายก็ happy นะครับอยากให้เป็นแบบนั้นกวดเทาถูกต้องครับนะครับถูกต้องเลยนะครับชัดเจนครับองค์นี้ผมถือว่าเป็นพระที่ชัดเจนมากนะครับนะ เห็นไหมครับ ตึงคมนะครับสำคัญนะครับตึงคมแคปรูปไว้นะครับแคปรูปไว้ เห็นไหมครับเนื้อด้านหลังจัดจ้านเลยดูง่ายเลยนะครับแล้วเนื้อแบบนี้คนที่เช่าสมเด็จวัดระฆังแพงๆถ้าได้เนื้อแบบนี้ผมบอกให้เลยว่าเป็นเนื้อใจชื้นนะครับเนื้อที่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ มีคนไปบอกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะแล้วก็ ทำให้จิตใจคุณแกว่งไกวได้นะครับ ราคา100 ล้านมีไหมครับในชีวิตยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่ว่า มีนะครับประวัติศาสตร์ที่เขาซื้อขายกันนะครับแต่ส่วนตัวผมเอาหลักความเป็นจริงซื้อขายได้จริงอันนั้นคือได้เงินจริงใช้เงินได้จริงอันนั้นโอเคไม่มีการโน้มน้าวไม่มีการใส่ไข่กันนะครับซื้อขายกันจริงๆนะครับเนื้อวัดเกตชโยมีเปล่าครับแบบนี้ ส่วนใหญ่คนละโซนกันเลยนะครับเนื้อวัดเกตจะติดน้ำมันนะครับแล้วก็ไม่ตุบตับแบบนี้นะครับลักษณะการตุบตับอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับมวลเนื้อมันต่างกันอันนั้นจะติดน้ำมันแก่งแบบแข็งๆนะครับคนละแบบกันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะดูพระง่ายๆสไตล์พจน์ท่าพระจันทร์ครั้งที่147นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมที่ชัดเจนมากนะครับ แท่งๆคือการทูบใช่ไหมครับใช่ครับพี่คนรถไฟนะครับใช่ครับถูกต้องครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะแจก2องค์นี้นะครับ2องค์นี้ผมจะแจกให้นะครับ มา เข้าใจดีนะครับมีใครที่อยากจะมีคำถาม ครูครับดูง่ายสบายตาครับโอ้ยนะครับจริงๆแล้วเชื่อผมนะครับผมเองเนี่ยเวลาที่ดูพระเนี่ยผมบอกได้เลยบางองค์เนี่ยผมหลอกลูกผมบ่อยมากองค์นี้แท้ไหมองค์นี้ไม่แท้องค์นี้แท้ไหม ให้เขาเข้าใจว่าเขาต้องเข้าใจจริงๆไม่ต้องเชื่อผมแต่สิ่งที่สำคัญคือเวลาที่คุณดูไลฟ์ เวลาที่คุณดูไลฟ์บ่อยๆคุณจำผมไว้ว่ามันจะเป็นโซนมันจะเป็น มันจะเป็นสิ่งที่อยู่ ดูบ่อยๆเข้าใจบ่อยๆแล้วเราก็จะทำความเข้าใจแบบถูกต้องนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยขนาดหน่อยโอ้ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับนี่ โอ้ยเตือนเตือนสุดยอดสุดยอดสุดยอดมาเตือนเตือนนี่เลยนี่เลย ดูนะครับดูนะครับจำผมไว้นะครับดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะโอ้ขนาดหน่อยนะครับ แจกพระก่อนอยากได้หลวงปู่ทวด ได้เลยได้เลยครับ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  นี่ดูนะครับ จากขอบซุ้มผมเนี่ยให้เน้นนะครับให้ดูตรงขอบซุ้มนะถึงขอบซุ้มด้านบนเนี่ยเห็นไหมครับ3 เซนเป๊ะเลย นะครับอย่าไปดูเนื้อเกินด้านบนนี้นะครับเพราะว่าเราต้องวัดขอบซุ้มนะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหม3 เซนเป๊ะเลย นะครับนี่ เห็นไหมครับ แคปดูเอาเองนะครับ นะ ประมาณ ผมว่าถ้าเกิดเต็มซุ้มนะนี่โดนตัดแหว่งไปนิดนึงนะครับก็ เกือบ2เซนนะก็เป็น 2.9 นะ 1.9 นะครับ 1.9 นะครับ 1.9 เซนนะครับโอเคนะจริงๆแล้วผมว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนะก็ แคปรูปไว้ก็ได้นะครับแคปรูปไว้ก็ได้นะครับแต่อย่าส่งรูปไม้บรรทัดนี้ให้กลับมาให้ผมขายให้ผมนะไม่เอานะ <laughs> กินแรงไหมครับกินอะไรอะแรงกินอะไรอะพี่ กินแรงไหมครับคืออะไรอะไม่มีกลิ่นนะมีกลิ่นไม่ได้นะพระแบบนี้เป็น100 ปีแล้วอะนะครับมีกลิ่นไม่ได้เลยนะครับนี่3 เซนบวกลบนะครับนะครับเห็นไหม มานะครับแจกพระเลยดีกว่าอย่างนั้นนะครับผมแจกพระให้เลย เห็นไหมครับนี่นะนี่นะแคปรูปไปนะครับ เห็นไหมครับแคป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  ครับได้เลยครับนะครับอยากให้ดูเป็นอยู่แล้วนะครับอยากให้เข้าใจใครไม่เข้าใจนะครับใครมีพระแล้วก็อยากจะให้เช่านึกถึงผมได้เลยโทรหาผมเบอร์นี้ add ไลน์ส่งรูปมานะครับมาไม่นั่นก็แวะเข้ามาที่ออฟฟิศนะครับเดี๋ยวช่วงเปิดปกติก็ทำงานปกติกันเลยนะครับเก๊ทำเหมือนไหมครับไม่เหมือนแล้วครับเก๊ใกล้เคียงครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจจริงๆนะครับเราต้องเข้าใจจริงๆสมมติว่าเราซื้อพระเก๊มาเราขายไปเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับเพราะวันหนึ่งเขาก็มาคืนเราคนดูเป็นมีนะครับนะเพราะฉะนั้นเชื่อผมนะครับเชื่อผมขอดูขอบทั้ง4ด้านมาเดี๋ยวผมเขียนคำตอบก่อนนะครับ แฮชแท็กพจน์ท่าพระจันทร์พิมพ์รอไว้เลยนะครับนะ นี่ขอบครับ นี่ด้านหลังครับนี่ขอบด้านซ้ายครับนะครับ โอ้โหเป๊ะเลยพี่มานพสุดยอดเลยนะครับ เห็นไหมครับความหนาไม่เกี่ยวหนาบางได้ครับนะครับเพราะว่าการกดบล็อกพิมพ์เนี่ยเนื้อเยอะเนี่ยเขาก็หนาได้เพราะว่าพิมพ์เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้เขาไม่บังคับเหมือนหลวงพ่อปานนะครับนะท่านไหนที่มีพระหรือท่านไหนที่รู้จักคนที่มีพระนะครับแนะนำมาก็ได้นะครับได้เงินนะครับได้เขาเรียกว่าอะไรได้ค่าคอมมิชชั่นแน่นอนนะครับท่านไหนที่รู้จักใครที่มีพระนึกถึงผมได้เลยอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากดูพระง่ายๆทั้ง2รายการเลยนะครับแล้วก็ยังมาเดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยแกะพระนะครับนะก็อยากให้จริงๆแล้วผมอยากแกะพระให้คนดูว่าบางทีเนี่ยเราแกะออกมาแล้วสภาพเป็นยังไงบ้างเราแกะออกมาแล้ว มีค่าความเสี่ยงยังไงเวลาที่เราเช่าพระนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญทั้งหมดเลยไม่ใช่ว่าเราลงทุนทุกครั้งแล้วเราจะกำไรทุกครั้งบางครั้งเราก็มีข้อผิดพลาดเพราะว่าเวลาที่เราเช่ามาปุ๊บบางครั้งกลายเป็นว่าเอ๊ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เอาออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆพวกนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญทั้งหมดเลยนะครับก็อยากให้เห็นถึง สิ่งที่ผมได้รับสิ่งที่ผม เสียบ้างได้บ้างนะครับบางทีบางอย่างมันก็ไม่ได้เสมอไปนะครับนะในการลงทุนนะสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็เดี๋ยวมาดูพระกันเพิ่มเติมนะครับนะขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับขอบคุณครับนะครับสวัสดีครับ บันเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ